เดี๋ยวถ้าอุ่นอันนี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งกัน กินอันของมื้อวานนั่นล่ะ อันหัวแต่เฮ็ดมื้อคืนนั่นกินบ่เบิด เฮ็ดหลายโพด อุ่นแล้วล่ะจ้า ก็ได้ประมาณนี้ล่ะเนาะ มันบ่มีใบย่านางเด้นี่จ้า เพราะว่าอยู่มาเลย์มันหายาก อันนี้หน่อไม้ก็หมู่ให้มา เพิ่นก็ใจดีดีให้มา อยากกินเขาเจ้าก็เอามาให้ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะจ้าเนาะ บ่มีข้าว บ่ได้หุงข้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ฝากกดติดตามหนูแหน่เด้อจ้า หนูหัวแต่เฮ็ดคลิป จัก หนูก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยัง มันเป็นเขินๆ อันนี้จ้า แกงหน่อไม้ที่เราอุ่นเนาะ เมื่อกี้นั่น ตื่นขึ้นมา ตื่นแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าหัวแต่สิกินข้าว อยู่นี่ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิเที่ยงแล้วของมาเลเซีย บ้านเราก็สิประมาณ 11 โมงนี่ล่ะมั้ง มันห่างกันนั่นชั่วโมงหนึ่งจ้ะ มาเลยจ้ะ มากินกัน อย่าเว้า เดี๋ยวสิว่าเว้าหลาย ฮ้อนฮ้อน หัวแต่อุ่นมันก็ฮ้อนเนาะ ฮ้อนแฮง ข้าวก็บ่ได้นึ่ง ปกติเฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง เฮ็ดบ่แซ่บ ส่วนมากก็ซื้อกินข้างนอกเอา ก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดกินเอง เพราะว่าอย่างหนึ่งหนูก็เฮ็ดบ่แซ่บนะ สั่วสิหากินของคือจั่งบ้านเราได้ พวกตำบักหุ่งอิหยังจั่งซี้ หายาก อยากกินพวกตำบักหุ่งจั่งซั้น มักตำบักหุ่งแฮง เดี๋ยว ที่หนูเริ่มเฮ็ดคลิปนี่ก็เพราะว่าหนูเหงา แล้วก็เป็นคนมักเว้านำ บัดนี้มาถ่ายกล้องแท้ๆ ก็หนูก็เขินเด้บัดนี้ มันเป็นแนวใดบุ เว้าส่ำ ก็คือจั่งเว้าผู้เดียวหั้นน่ะจ้า อย่าว่ากันเด้อจ้า <laughs> หัวก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวฮอดหม่องเฮ็ดงานสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดงานในร้านขายอาหารหมา พวกสัตว์เลี้ยง พวกอาหารแมว อาหารสุนัขแนวนี้นะจ้ะ แกงหน่อไม้กะบ่แม่นว่าแกง มันบ่มีปลาแดกแหมจ้า ปลาแดกมันบ่พอ มันก็เลยเป็นแบบบ่นัว ชูรสก็เบิดมื้อวานน่ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย หนูจักสิเว้าหยัง เขินเว้ย เดี๋ยวหนูขอซดคำนี้ก่อน คำใหญ่เลย แกงหน่อไม้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดติดตามหนูแหน่เด้อจ้า ฝากให้กำลังใจหนูแหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ